ที่นั่นก็ไปช่วยที่นั่นตลอดเวลาก็เริ่มต้นกันมาคนเก่าเล่าสมัยหนึ่งเดียว มีความหมายมากก็เริ่มกันมาวัดเป็นต้นเริ่มต้นด้วยนายทองช้อยชโลธรนายสมเจตวัฒนาศิลป์พลตรีวสันต์พนิชก็สามสนิทมิตรสหายก็รวมใจกันอนุโมทนาอุโบสถก็ได้เสร็จภายในปี16วัน ดังที่กล่าวแล้วเช่นเดียวกันนอกเหนือจากนั้นแล้วสายสัมพันธ์ของญาติพี่น้องทั้งหลายดังที่กล่าวไว้แล้วก็จะมาร่วมกันอนุโมทนาสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงได้กล่าวว่าพระคุณอาจารย์ของท่านจะมาประทับอยู่ในโรงโบสถโดยญาติเอามาจะเป็นญาติของใครมิได้ทราบเพียงแต่กล่าวว่าญาติเอามาญาติของเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ท่านกล่าวไว้ชัดแล้วก็ได้ความหมายเต็มไปด้วยเหตุผลข้อเท็จจริงดังที่กล่าวมาแล้วทุกประการนอกเหนือจากนั้นยังมีญาติพี่น้องทั้งหลายมาร่วมกันสนับสนุน คือโลกมนุษย์นี้อยู่ด้วยจิตใจใจสะอาดด้วยเมตตาอารีกันมาตั้งหลายอดีตชาติแล้วจึงจะมาช่วยกันสนับสนุนทำให้วัดของเราเกิดหอประชุมขึ้นมาหลังจากเวลาการที่จะมาที่ผ่านพ้นไปแล้วในวันนั้นกฎแห่งกรรมมาถึงที่อาตมาจะร่วมตายร่วมกันกับนาวาตรีวาสุแก้วในวันที่ 14 ตุลาเที่ยง 45 พ.ศ. 2521 ในวันนั้นอย่างแน่นอนเราหมดเวลาไปแล้วเราจะต้องจากโลกมนุษย์ไปดังที่กล่าวแล้วแต่พระพุทธเจ้าหลวงกล่าวไว้ ว่า จะต้องใช้หนี้มนุษย์ จะต้องแสนจะสุดครึ่ง ในหลักบันทึกไว้จะต้องมีหอประชุมเราจะต้องตายซะก่อนแล้วก่อนที่จะมีหอประชุมแต่แล้วก็ฟื้นคืนเข้ามาได้แต่นาวาตรีว่าเกศแก้วท่านจะต้องเดินทางไปคอยข้างหน้า บอกอาตมาว่าหลวงพ่อผมไปคอยข้างหน้านะหลวงพ่อไปทีหลังก็ไม่เป็นไรเพื่ออนุโมทนาสาธุการอีกด้วยความซาบซึ้งใจนี่คนเราก็ต้องไปกันก็ไปรอกันข้างหน้าตรงนั้นแต่เราไปไม่พร้อมกันก็เราต้องมาใช้หนี้กันอย่างนี้สร้างหอประชุมขึ้นมาก็มีทหารตลอดกระทั่งครูบาอาจารย์ข้าราชการทุกทิศาตลอดกระทั่งนักศึกษาโดยที่พระพุทธเจ้าหลวงกล่าวแล้ว ท่านบอกไว้ชัดก็ตรงตามเหตุผลต้นปลายนั้นที่กล่าวมาทุกประการรวมก็อุปถัมภ์บำรุงร่วมกันถือสำคัญเป็นการสดุดีข้อคิดในชีวิตของเหตุผลที่ท่านต้องมาสร้างกุศลที่นี่เพราะวัดนี้800 ปีให้หลังยังมีหลักสำคัญอยู่ในตู้พระไตรปิฎกพ.ศ. 2201 ก็มี 2310 ก็มีพ.ศ. 2108 ก็มีหลายตู้ด้วยกันตลอดกระทั่งทรัพย์สมบัติ